สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่น อีเลฟเว่น
อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆในความเป็นพลเมืองดีค่ะของพนักงานร้าน
ครับ
7-Eleven นั่นเองนะคะนั่นก็คือพนักงานร้าน 7-Eleven ค่ะสาขาทางพาดพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกับพลเมืองดีช่วยเหลือเด็ก4คนให้รอดพ้นจากการถูกลักพาตัวนั่นเองนะคะ
ครับ ซึ่งร้านเซเว่น อีเลฟเว่นเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นร้านสะดวกซื้อแล้วที่จำหน่ายสินค้าและบริการอีกจุดเด่นสำคัญก็คือการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับที่ผ่านมาเราจะได้ยินและรับรู้เรื่องราวที่หนุ่มๆสาวๆของร้านเซเว่น อีเลฟเว่น ให้ความช่วยเหลือชุมชนและสังคมมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามรับชมเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่ร้านเซเว่น อีเลฟเว่นสาขาทางพาดพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีกันนะครับ
เหตุการณ์เด็กชายและเด็กหญิงอายุ 9-11 ปีรวม 4 คนถูกล่อลวงนำตัวขึ้นรถยนต์พาออกจากหมู่บ้านก่อนที่คุณจุลพัฒน์ประทุมผู้จัดการร้านเซเว่น อีเลฟเว่นสาขาทางพาดพันดอนอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีและคุณปวริศาทานฝนผู้ช่วยผู้จัดการร้านร่วมกับพลเมืองดีเข้าให้การช่วยเหลือจนตำรวจจับกุมผู้ก่อเหตุได้สำเร็จ
ตอนนั้นนะคะมีรถ
แน่นอนว่าทั้งสองคนต่างรู้สึกดีใจและภูมิใจที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือเด็กๆให้ปลอดภัยเพราะถือเป็นปณิธานทำความดีของเซเว่น อีเลฟเว่นที่เติบโตควบคู่ไปกับชุมชนและสังคม
มีความภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือน้องๆให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้เราก็บริการลูกค้าให้ดีที่สุดนะคะเหมือนกับลูกค้าเป็น คนในครอบครัวของเราเองค่ะพี่บริการอย่างดีที่สุดก็คือเราดูแล ลูกค้าเหมือนคนในครอบครัวเราอยู่แล้วค่ะก็คือบริการลูกค้าอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ปฏิบัติกับลูกค้าให้เหมือนคนในครอบครัวของเราก็คือบริการอย่างดีที่สุดค่ะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พนักงานร้านเซเว่น อีเลฟเว่นมีส่วนช่วยชุมชนและสังคม ยังมีอีกหลายเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น เช่น คุณรินดาบุญเพ็ง ผู้ช่วยผู้จัดการร้านเซเว่น อีเลฟเว่นสาขาโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า 2 เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เก็บทองแท่งหนัก 15 บาทที่ลูกค้าทำหล่นไว้ภายในร้าน จากนั้นได้เข้าแจ้งความตามหาและส่งคืนลูกค้าได้สำเร็จ ส่วนเหตุการณ์นี้ได้รับคำชื่นชมเรื่องความมีน้ำใจอย่างมาก เพราะคุณสว่างพรชีวะ พนักงานไรเดอร์เซเว่นเดลิเวอรี่ร้านเซเว่น อีเลฟเว่นสาขาถนนวิภาวดีรังสิต 20 อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากจะทำหน้าที่ส่งน้ำแดงและขนมให้กับคุณยายที่อยู่บ้านคนเดียวแล้ว ยังช่วยเปิดขวดน้ำแดงให้คุณยายทาน และดูแลไม่ให้สุนัขเข้าไปในบ้านคุณยายอีกด้วย เช่นเดียวกับคุณชลิตายิ้มใจบุญผู้จัดการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นหน่วยงานค้าสันและเบเรนี่พรีเมียมคาเฟ่ที่สังคมต่างซาบซึ้งในน้ำใจอันงดงามหลังจากพบคุณยายป่วยเป็นอัลไซเมอร์เดินหลงทางช่วงกลางดึกจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือด้วยการพาคุณยายกลับไปบ้านพักของตัวเอง จากนั้นรีบโทรศัพท์แจ้งความคนหายจนสามารถติดต่อครอบครัวมารับตัวคุณยายกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย คุณเจษฎามาลิราชผู้ช่วยผู้จัดการร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาธรรมสิริอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีถูกยกย่องให้เป็นคนดีคนกล้าหลังจากเข้าไปช่วยจับงูร่วมกับมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบเพื่อป้องกันไม่ให้ทำอันตรายกับชาวบ้านในชุมชน ขณะที่คุณกิติพันธ์บัวบานพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหน้าโรงพยาบาลเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีได้ฝ่าสายฝนวิ่งไปกางร่มช่วยคุณลุงคนพิการเข้ามานั่งพักหลบฝนภายในร้านกลายเป็นภาพอบอุ่นใจที่คนในสังคมยกย่องในความดีมีน้ำใจ คุณนิตยาแก้วนาคผู้จัดการร้านสาขาตลาดสิริสุขและคุณเมริกาขำเน่าผู้จัดการร้านสาขาศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยได้ทำความดีด้วยการเข้าไปช่วยเหลือเด็กหญิงอายุ 12 ปีที่มีอาการเป็นลมหมดสติหยุดหายใจด้วยการทำ CPR ช่วยฟื้นคืนชีพและใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้า AED ให้น้องกลับมาหายใจได้อีกครั้ง คุณนนทวัฒน์เจริญแสนสวยพนักงานไรเดอร์เซเว่นเดลิเวอรี่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาตลาดนัดนาพลุอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีช่วยเข็นรถวีลแชร์คุณป้าพิการข้ามทางรถไฟสร้างความอิ่มใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก คุณพาดวิทย์พิมพ์คูณและคุณรังสีมันสว่างโยธินพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหมู่บ้านนริศรารังสิตคลอง 11 อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีถูกยกย่องให้เป็น2ฮีโร่หลังจากเข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในกองเพลิงไฟไหม้ และนำถังดับเพลิงในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเข้าไปช่วยดับไฟได้สำเร็จ
คุณผู้ชมคะที่เรานำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามวันนี้เป็นเพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่พนักงาน
ครับ
7-Eleven ของเราเนี่ยได้ทำงาน
อืม
แล้วก็ถือว่านอกเหนือไปจากการทำงานแล้วยังมีส่วนในการช่วยชุมชนและสังคมนะคะ
ครับ
ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดที่คุณผู้ชมได้ติดตามก็คือกรณีของเด็กชายหญิงวัย 9-11 ปีรวม 4 คนเนี่ยนะคะที่ถูกล่อลวงไปอันนี้ต้องยกย่องชื่นชมพนักงานร้าน 7-Eleven นะคะที่สามารถจะช่วยเหลือน้องๆให้กลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวได้อย่างปลอดภัยนะคะเห็นแล้วอบอุ่นใจมีทั้งสามารถกู้ภัยทำ
ครับ อืม ใช่ครับ
CPR จับงูก็ได้ด้วย
อืมฮะทาง TNN ช่อง 16 เนี่ยนะครับก็สนับสนุนการทำความดีนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างในการส่งเสริมการทำความดีของคนในสังคมนั่นเองนะครับ
ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ